สุขสบายดี สบายดีเอฟซีทุกท่านทุกคนที่เข้าเบิ่งเข้าชมช่องป้าเม้า สบายดียามใกล้เที่ยงพี่น้อง ทักทายอยู่ทุกหม่องทุกบ่อนเด้อ ผู้อยู่ต่างประเทศ หรือว่าอยู่ฝั่งไทย อยู่บ่อนใดแจใดก็ดีเด้อพี่น้องเด้อ แกงไก่ แกงไก่ แกงน่องไก่พี่น้อง น่องกับโครงปนกัน <laughs> สิหากินไก่บ้านยากเนาะ คันสาวแพงกับป้าเม้านี่ยาก เพราะว่าบ่กล้าเฮ็ด คันซื้อกะมันยากเนาะ เพื่อสิสั่งเขาซื้อ เพื่อสิสั่งซื้อนี่มันก็ยาก บ่กล้าเชือด เว้าตามซื่อ เว้าความสัตย์ซื่อ บ่กล้าฆ่าไก่นะคะ คันซื้อก็เข้าไปในเมือง เขาเฮ็ดเป็นโตเป็นโตไว้แล้ว หรือบ่ก็ให้แม่ค้าเอามาให้จ้านะ มันก็สิบ่อำนวยความสะดวกปานใดเนาะ มันสิบ่ท่วงบ่ทันกับการอยากอยู่อยากกิน ก็เลยเอาน่องไก่นี่ละมาแกงใส่ฟัก ฟักแฟง ผัก โอ้ย เว้าแนวใดพี่น้องเอ้ย ฟักแพง โอ้ย เว้ายากแท้เด้ แกงนี่ก็สุกแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะ แล้วก็มีปิ้งปลาทู แล้วก็สิตำหมากหุ่งสดๆ แหน่มื้อนี้เนาะ ขอบคุณขอบคุณเด้อพี่น้องป้องปายผู้อยู่ต่างประเทศ แล้วก็พี่น้องบ้านเฮา อยู่ประเทศลาวเฮา อยู่ทุกหม่องทุกบ่อน แล้วก็พี่น้องทางฝั่งไทย อยู่ทุกทั่วสารทิศเลย ทำการทำงานเลี้ยงงัว หรือว่าทำไร่ทำนา อยู่ตามห้าง อยู่ตามตลาดตะลี แม่ค้าชาวขาย ซื้อได้ขายหมานเด้อพี่น้องเด้อ ข้อยสิขูดหมากหุ่งบัดนี้เนาะ จัดเตรียมอาหารถ่าพี่น้อง อยู่นาสาวแพงเด้อ นาสาวแพง เบิ่งผู้ข้าสิไปปรุงอันหม้อก่อนเด้อ ปรุงหม้อแกงก่อน เดี๋ยวมันจะเปื่อยเกินไปว่าซั่น อันนี้ปลาทูตัวที่สุกแล้ว ปิ้งปลาทู นี่ก็แกงไก่ หน้าตาใสแจ๋วเลย <laughs> เฮ้อ ทรงสิแซ่บแล้วเนาะ หิวข้าวแล้วเนาะ อันนี้ก็จะเป็นปิ้งปลาทูที่ยังบ่สุก ป้าเม้าลุยคนเดียวได้เฮ็ดกับข้าวมื้อนี้ โอ้ย ลมก็เย็น อากาศครึ้มๆ พี่น้องเอ้ย อากาศดีหลาย อยู่ตามเถียงไฮ่เถียงนาสบายใจ อ้าว เลิกขึ้นมาแล้วเนาะบัดนี้ เลิกขึ้นมาแล้วจ้า สาวแพงก็ซอย ป้าเม้าเซาะแล้วล่ะ ป้าเม้าเซาะแล้ว แล้วสาวแพงปอกหมาก โอ้ย มันคือแข็งแท้ ได้สิได้กินอันนี้
เอาบ่วงขูด
กินทรมาน
เอาบ่วงขูดเอา
มันครับ อึดๆ มันครับ
อึดบ่เฮย
ไปจ้อย ตำแซ่บคือเมื่อวานนี้เลย
เออ เปลี่ยน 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 เปลี่ยนให้เฮาตำ
โอ้ ปอกมะขาม
จะกินอ้อยบ่ เอามาเมื่อกี้ซะที่ปอก
ให้โตลดแป้งนัวลง ให้โตลดแป้งนัวลง
ใส่เยอะๆ พี่น้อง ถึงแซ่บถึงนัว
กูละเมื่อย กูละเมื่อย เมื่อย คันเว้านะ
ม้อยหล่น ไข่ตี้ไตหล่น
เออ ไตหล่นน่ะ ตี้มันหยุ่ง
เงื้อซัมบี้สิหล่นเพราะว่า อ่ะ บ่ยอม อ่ะ จัดไป
มา เอาปลามาใส่
เอาห้อยม้อยหล่นม้อยร่วงไปเลย
มื้ออื่นนี่
ใช่แหละ
มื้ออื่นนี่
ใครยังแต่ขนาดบ่กินแป้งนัวมันก็ยังหล่นล่ะ
มื้ออื่นนี่สิให้เขาเจ้าไปซอยทงใหม่พี่น้องเอ้ย น้องกิ่งสิมาว่าซั่น มาซอย มาซอยละล่ะ
เนาะ
สบายดีนะจ๊ะ
แกงไก่พันธุ์อยากกินแกงไก่ลาบเด้
แม่กิ่งกับน้องกิ่งนี่ซอยละล่ะ เพิ่นบ่ได้เอาเงินกับสาวดู
โอ้
ขอบอกขอบใจหลายๆ เด้อ ทางระบ่าว
บ่แล้ว บ่ได้ไปไสแล้ว
ป้า
ป้าเมาบ่แล้ว บ่ไปไสว่าซะ
ไปสะก่อน ป้าเมาบ่ทันเกี่ยวกะ
ไปเอาเงินนี่นะ เอื้อยอยากว่าเอื้อยสิพาไปเอาเงิน
สิเกี่ยวข้าวเพิ่นเอง เพิ่นสิเกี่ยวข้าวเพิ่นเองแล้วของสาวแพง ถ้าของป้าเมาบัด เจ้ายังสองไฮ่อะเด้ เจ้าเกี่ยวมันแล้ว
เออ มื้ออื่นนี่แล้ว มื้ออื่นมา น้องกิ่งมาพี่
โอ้
น้องกิ่งบ่มา
เพิ่นแบ่งกันโหด
เออ
นาตัวเองบ่แล้วพี่น้องเอ้ยค่ะ อันยัดเยียดให้น้องกิ่งมาพี่ นาตัวเองก็ยังจะหา
สองไฮ่ใหญ่บ่
สองไฮ่บักใหญ่
ฮะ
โอ้
สองไฮ่บักใหญ่
คือบ่อยู่ซอยกันซะ
คือบ่ซอยกันให้มันแล้วลูก
แล้ว
เกี่ยวสองคนแล้วนะ ตอนนี้เขาเกี่ยวกับอีเมยังได้
เออ เอาแหละ
เจ้าเขาเลยจังไห้ เอาความเต็มใจไผมันเนาะ
ถูกต้อง
ใจอยากมาก็มา บ่อยากมาก็แล้ว
พูดป้าดำ
เพราะว่า
ขึ้นมาแล้วกินดีโด
มื้ออื่นนี่มีป้าดำ มีสาวจอย เฮ็ดหยังอันน่ะ อมอ้อยน่ะ อมลงไปให้มันทางเดือไก่น่ะ โอ้ย
กินอ้อยก็บ่เป็น
มันบ่ได้แม่นอมของอันน่ะเด้อ
กินอ้อยก็ไปอมเดือก ทางเดือกไก่
เออ
ของผู้ชายบ่จัก
จ้า เพิ่นมักแห้งก็เลยไปอม
โอ้ย โอ้ย ลามกจกกระเปดพี่น้อง ขออภัยหลายๆ จะแม่นซาดว่า โอ้ย จ่อยเอ้ย
แล้วบาดนี้
ขายกันแล้วบาดนี้ผัวกับเมีย โอ้ย แต่แม่นซาดแม่นติจ่อย
เว้าก็เว้า
เว้าแต่เรื่องผู้บ่าวน้อย
เขาอีร้อย อีบูมนี่
แล้วเฮ้ย มื้ออื่นมีผู้บ่าวมาเกี่ยวได้นาอะไรนะ
บ่ได้ไปแล้ว ไปนอนมันยังบ่แล้ว
ยังบ่
อย่าว่า โอ้ย เห็นบ่บักพริกโต
เบิ่งดูนะ เห็นนะ คันเว้าถึงผู้บ่าวเบิ่งดู
ไปล่างไป ไปล่างไป
นั่นน่ะผู้บ่าวเล่ เพิ่นมักเตกับเล่อะเด้
เตได้สิมามื้อนี่ เตได้
ฟัง
บ่ได้ไปดอก
หน้าอะไรน่ะ ผู้บ่าวมาแต่เวียดนามอีกได้ เห็นละบ่
เห็นแล้ว
เออ หิบเจาะหิบเร่งได้มื้อนี่น่ะ คันแล้วห่า
ไปล่างกับไปน้องเอ้ย
โอ้ย เขาเห็น
โอ้ย บ่แล้ว บ่แล้ว
บ่แล้ว บ่แล้วก็มื้อใหม่ บ่แล้วมื้อเดียวดอกเนาะ
มื้ออื่นรอบ
มื้ออื่นนี่มื้อแล้ว
มื้ออื่นรอบเที่ยงเด้อ รอบเที่ยง รอบเที่ยง รอบเช้า
โอ้
ยังมีอยู่ข้าวเกี่ยว
มื้ออื่น
บ่แล้วครับ
แล้วมื้ออื่นนะ
เอาถึงผู้บ่าวแล้วมือสั่นตีนสั่น เฮ็ดเหี่ยเฮ็ดห้วย
ตอนนั้นเด้
โอ้ย
สองคนบ่ได้ขึ้นว่า
แม่งมันจะไปฮุบเฟืองมาจีนหน่อยหนึ่ง
อีนางบ่อยากมาก็อยู่
อยากกินหน่อยเดียว
อยากกินหน่อยเดียวแล้วกูสิแบ่งให้ อันตอนบ่าวเล่มากินตำบักหุ่งเด้ สาวจ้อยตำบักหุ่งให้กินแหน่
ใช่อยู่บ่
กูไปหาหมากนาวให้ บ่นาวจะปิ่นปิ่น
แหมเขิน เฮงมาได้ โอ้ย
ปลาแล้ว คดีปลาแล้ว
เขาไปกรุงเทพฯแล้ว
บ่เล่นนี่ปลาแล้ว
บ่เป็นไร ไปกรุงเทพฯแล้ว
บ่าวเล่ไปกรุงเทพฯ บ่าวเล่ไปทำงาน
เอาใหม่เนาะ
ปานจีนเนาะ ปานคนจีนเลยเฮาเห็น
เก่า อยากเขาเป็นผู้บ่าวเพิ่นตอนใด
เขาขางเดียว
เหมือนข้าวเหนียวนึ่งนะคะ
โอ้ แล้วทำได้
ว่าข้าวเหนียวนึ่งติดมือ
กลางคืนกะ กลางคืนกะที่อันย่างโคมลงมาเฮือนน้องกิ่ง
พอละนาง เอาไปให้นางตำ มันสิซ่า
อยากให้สมหวังเด้ อยากให้มีผู้มามักจ่อยว่าคือสิมีความสุข
เพิ่นนำหา
จ่อย
ใช้แน่นบ่ทัน
อยากให้แบบผู้ชายมามักเจ้าอีหลีนะ
ลืมบ่
เอ้ย ลืมขกไง
แล้วขกเดียวก็ได้ สอง
อยากให้แบบผู้ชายมามักเจ้าอีหลีนะ
เอาเฮ้ย
ตำสองครก
ตำใส่มะขามเด้อแม่จ่อย
เออ ใส่มะขามบ่ ใส่มะขามนะ
ขามกับตัวเองเอาขึ้นมาแบบมาถามอีกแหละ โอ้ย
มันลืมขาม
หน้าหนา
ครับ ครับ เอามะขามให้นางแน่
เอาบ่ตำใส่มะนาว
มะนาวไม่มี เอามะขามเลย
มันสิส้มแห้งอย่าใส่เบิดเลย
ตามใจนางเลยนะ
ตกเลยเด้
ตาแล้วลอกใส่นางแน่
แป้งเจียว เจียวรุ่นใหม่เด้
เจียวจริง 12,000
โอ้ย น่ะ เบิดอะกันลุยเขาลุยเขาเลย
เนี่ย เจียวนะ เจียว โอ้ นี่แหละ ข้อยบ่มักนะ เออ
ในไหน มีละเกาะทีละห่วง
เออ
โอ้ย
สามต้น
นี่ไล่แจกก็ยังบ่เอา
ไผสิมาเป็นผู้ช่วยสาวจ่อย
จะให้ซื้อก็ยังบ่เอาได้เลยเนาะ
โอ้ย ไล่แจกก็ยังบ่เอา จบซะ
เออ ให้ซื้อก็ยังบ่เอาได้ บ่เฮ็ดเองเนาะ
เออ เพิ่นสิเฮ็ดเอง
พอใจบ่ อยากไป
กูลืมไปแกะสลักอันนั้นก็เลย สลักบุญเมื่อวาน
เออ คู่ทางไหนเฮ็ดหยังเนาะ เบิ่งพาเบิ่งพาส้มก่อน เฮ้ย กินหยังเนาะ กินหยังเนาะ กินนำแหน่ มาให้กินนำแหน่เฮ้ย
กินอ้อย สบายดี
พากันกินดีโน่แล้วก็กินอ้อย
เบิ่งเด้อ กองเป็นบ่อนเด้อ มันน่ะเด้อ
โอ้ย มดสิมาตอมเด้อเอื้อย
มาตอมกินนำแหน่
มดสิมาตอมเด้อเอื้อย เขาว่าให้ใส่ถุงยางมดเดียด เอามากองอันเนี้ยแล้วบาดนี้ลืมแล้ว
อ้อยหวานอีหลี
หวานนะ
มันเบิดผลมันหวานเลยเนาะ
คักๆ เขาสิตัดมากินก่อน
พันธุ์นี่มันหวาน
อ้อยธรรมชาติ
เฮ้ย มันสิตัดมาหั่นเป็นป่องเข้าตู้เย็นไว้กิน
อยู่ใช่อันนี้มีนะ
เพื่อนนางแพง
ทางนี้บ่กินอ้อยพี่น้อง
บ่กินอ้อยบ่
บ่กินอ้อย กินดีโด บ่พัดแขว ทางนี้บ่พัดแขว
อันจำเขาว่าพื้นบ่ ลูกเคยไปขี้แขวหลายหลาย
จะเอาเงินไหนนะบ่ ไปซื้อเผือกดื่มนะบ่
เออ ลูกเคยไปขี้แขวหลายๆ แม่เฒ่าแล้วบ่หานบ่ บ่หานบอกแล้ว อ่ะ ลูกเอ้ย ไปซื้อกินอันอ้อยเด้อ อยากให้ลูกมันขี้แขวออก ไปแฮงไปซื้อ
บ่มักอ้อย
ไปแฮงมาเหิบบาด โอ้ย เป็นชาติ
แถมกันเขาบ่
แท้จริงมันพัดหวังใดเนาะอ้อยเนาะ
เอาคลิปนี้พาเบิ่งพาชมเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันคลิปหน้า ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขเบิดทุกท่านทุกคน สบายดี